ดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมคือดาวพระราหูนะครับการที่ดาวพระราหูของชาวราศีกุมโคจรไปอยู่ในภพเรือนของราศีพฤษภนะครับเรียกได้ว่าได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดนะครับหรือตำแหน่งที่ต่ำต้อยด้อยค่านั่นหมายความว่าครับวิถีชีวิตของชาวราศีกุมในช่วงที่ผ่านมาตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งนะครับเรียกได้ว่าชาวราศีกุมจะต้องพบเจอกับเรื่องราวของอุปสรรคชีวิตหรือเรียกว่าชีวิตนะครับควรจะดีกว่านี้แต่มันก็จะต้องเจออุปสรรคต่างๆเข้ามานะครับเบียดเบียนหรือรู้สึกว่าตัวของเรานะครับเจอความไม่มั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะว่าจังหวะของการที่ดาวตนุรักษ์หรือดาวเจ้าเรือนตัวตนของคุณนะครับได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่นิดต่ำต้อยด้อยค่านั่นหมายความว่าตัวของคุณอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องราวของความไม่แน่นอนอยู่และก็รวมถึงในเรื่องราวของปัญหาสุขภาพได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่นะครับหลังจากวันที่สามสิบมีนาคมนี้นะครับจุดที่คุณรอคอยมาถึงแล้วสักทีนะครับตลอดระยะเวลาหนึ่งปีครึ่งที่ดาวเจ้าเรือนตัวเองของชาวราศีกุมอ่อนแอมาตลอดแต่พอหลังจากสามสิบมีนาคมเวลาตีสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนตนุรักษ์ของชาวราศีกุมจะยกออกจากราศีพฤษภพ้นจากความเป็นนิจเข้าไปสู่ในเรือนของราศีพฤษภนะครับจังหวะนี้แหละครับที่จะทำให้ชาวราศีกุมนะครับมีจุดดีๆก่อเกิดขึ้นแล้วกับเขาสักทีเพราะว่าดาวเจ้าเรือนตัวเองแข็งแรงเกิดขึ้นแล้วและตำแหน่งนี้ของราหูนะครับก็ยังได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอีกด้วยหรือเรียกว่าจุดของความโชคดีมีโชคช่วยนะครับอีกด้วยเช่นเดียวกันส่งผลให้ชาวราศีกุมนะครับมีเรื่องราวที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิตนับตั้งแต่วันที่สามสิบมีนาคมเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าทำอะไรก็ราบรื่นทำอะไรก็ลงล็อกทำอะไรก็ลงตัวไปซะทุกอย่างตัวของคุณเองก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครสุขภาพอ่อนแออยู่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าถึงเวลาสักทีครับที่โรคภัยเหล่านั้นจะพ้นออกไปจากตัวคุณจะแข็งแรงขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวของชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียวล่ะครับในตอนนี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีกุมคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเสาร์และก็อยู่ในเรือนภพวีนาศนะครับต้องบอกว่าในช่วงของเดือนมีนาอาจจะเจออุปสรรคอยู่ครับเจอปัญหาอยู่ครับเกี่ยวกับการงานของคุณนะครับเพราะว่าอิทธิพลดาวการงานแม้ว่าได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดหรือการงานมีความสำเร็จก่อตัวก็แล้วแต่แต่อิทธิพลของการที่จูในเรือนเสายังไงก็เจอกับอุปสรรคเจอกับขวากหนามเจอเรื่องให้คิดเยอะเจอเรื่องให้คิดมากอยู่เช่นเดียวกันครับส่งผลทำให้การงานของชาวราศีกุมจะเป็นลักษณะของการที่ต้องแก้ไขปัญหาหรือนะครับอุปสรรคปัญหาต่างๆก็เข้ามาให้คุณต้องเผชิญเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดใครนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ธุรกิจเกี่ยวกับวินาศภัยหรือธุรกิจเกี่ยวกับต่างประเทศอันนี้ก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่าธุรกิจเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นงานประเภทวินาศนั่นเองครับฉะนั้นการที่ดาวการงานมาอยู่ในภพวินาศจึงไม่เสียแต่ถ้าเกิดธุรกิจอื่นๆนอกเหนือจากที่พูดไป ก็ต้องบอกว่าอุปสรรคต่างๆอาจจะยากนิดนึงต้องมีจุดของการแก้ไขปัญหาต่างๆให้ผ่านพ้นไปได้มันจะมีเรื่องราวให้คุณต้องคิดเยอะคิดมากเกี่ยวกับด้านการงานหรือนะครับอุปสรรคที่จะเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยแหละครับทำให้การงานของคุณค่อนข้างจะติดขัดเกิดขึ้นได้ในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบตลอดทั้งเดือนในเดือนนี้นั่นเองครับซึ่งแม้ว่าการงานของคุณจะเจออุปสรรคต่างๆอย่างมากมายก็ตามนะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้แต่เมื่อมาดูในภพเรือนของราศีกุมปรากฏว่าอาทิตย์กุมลักษณ์พฤหัสกุมลักษณ์นั่นหมายความว่าครับความสำเร็จก็ยังอยู่กับคุณนั่นแหละครับเรียกได้ว่าครับแม้ว่าการงานจะเกิดอุปสรรคแต่ความสำเร็จก็ก่อเกิดมันเป็นลักษณะของการแค่แค่เข้ามาแก้ไขแต่รูปแบบของความสำเร็จยังเดินหน้าได้นะครับนั่นหมายความว่าครับความสำเร็จไม่ได้ถูกเบรกไปด้วยกับอิทธิพลของการที่คุณจะต้องเจออุปสรรคเข้ามานั่นเองครับอาทิตย์กุมลักษณ์สำหรับชาวราศีกุมต้องบอกว่าได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์นะครับเพราะฉะนั้นถือว่านะครับสำหรับชาวราศีกุมแล้วอาทิตย์แม้ว่าจะเป็นตำแหน่งปละแต่การที่มากุมลัคนาและได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์ให้คุณอย่างเต็มที่เลยนะครับฉะนั้นอาทิตย์คือความที่รุ่งโรจน์รุ่งเรืองประสบความสำเร็จการที่มากุมลัคนาของคุณก็เท่ากับว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าอุปสรรคต่างๆที่คุณต้องเผชิญหรือปัญหาต่างๆที่คุณต้องฝ่าฟันนะครับแต่มันกลับกลายเป็นอิทธิพลที่จะทำให้เจ้านายรักหรือเจ้านายรู้สึกเห็นศักยภาพในตัวคุณเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวแหละครับสำหรับใครที่ทำงานประจำอยู่เพราะว่าพฤหัสเองก็ได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์และก็ยังแถมมากุมลัคนาคุณอีกด้วยเรียกว่าจะได้รับการ support สนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดีและก็หนึ่งกับห้านะครับหรือว่าอาทิตย์กับพฤหัสอยู่ร่วมกันเขาเรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรสนับสนุนกันเป็นอย่างดีมีรูปแบบของชีวิตที่ได้รับการ support นะครับอย่างมากมายเลยทีเดียวล่ะครับฉะนั้นเรียกได้ว่าแม้อุปสรรคจะเกิดขึ้นนะครับแม้ปัญหาจะเกิดขึ้นในเรื่องการงานของคุณแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จในรูปแบบของการแก้ปัญหาต่างๆแล้วก็โชว์ผลงานได้เข้าตากรรมการเกิดขึ้นตามมานั่นเองครับส่วนสำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นเดียวกันครับอุปสรรคการแข่งขันของคุณค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแต่สุดท้ายแล้วคุณก็จะสามารถเอาชนะและก็ฝ่าฟันกับทุกๆอุปสรรคและก็ทุกๆคู่แข่งขันคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับส่งผลทำให้ในเดือนมีนาคมนี้ของชาวราศีกุมก็ยังถือว่าเป็นเดือนที่ลงตัวอยู่นะครับแม้ว่าดาวการงานของคุณจะอยู่ในวินาศก็ตามครับโดยเฉพาะหลังจากวันที่สามสิบมีนาอย่างที่บอกว่าราหูหลุดออกมาแล้วนะครับจากความเป็นนิจตอนนั้นตัวคุณก็แข็งแรงขึ้นอีกด้วยครับส่งผลยิ่งทำให้คุณจะประสบความสำเร็จคูณทวีเข้าไปใหญ่นั่นเองครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนนี้ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีกุมคือดาวพฤหัสต้องบอกว่าการที่ดาวการเงินของคุณมากุมตัวของคุณนะครับและได้ตำแหน่งเป็นองค์เกณฑ์แถมเจอคู่มิตรใหญ่อย่างอาทิตย์เข้ามา support เกื้อกูลกันอีกด้วยครับเรียกได้ว่าครับคุณจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จด้านการเงินเป็นอย่างดีเลยทีเดียวแหละครับเพราะว่าอาทิตย์มาอยู่กับพฤหัสแบบนี้ส่งผลด้านบวกส่งผลด้านดีเลยทีเดียวเพราะมันเปรียบเสมือนกับการได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลจากคู่มิตรนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับในเดือนนี้มีปัญหาด้านการเงินอยู่คาดหวังกับการที่อยากจะหยิบยืมเงินจากใคร หรือเงินช่วยเหลือจากใครก็ตาม คุณก็จะประสบความสำเร็จได้รับการ support ได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูล เกิดขึ้นเกี่ยวกับการเงินทำให้คุณได้มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ ได้เงินก้อนโตเกิดขึ้นทำให้ใครนะครับก็ตามนะครับที่อุปสรรคการเงินก่อนหน้านี้มีปัญหาอยู่ ก็สามารถคลี่คลายปัญหาได้แล้วนะครับสำหรับในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับและไม่เพียงเท่านั้นครับหลังจากวันที่ สิบห้า มีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีอาทิตย์ของคุณจะยกออกจากกุมเข้าไปสู่ในเรือนของมีนเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้ครับคุณจะมีจุดของการที่เรียกว่าแข็งแรงขึ้นอีกนะครับเกี่ยวกับการเงินของคุณเรียกได้ว่าช่วงจังหวะนี้คุณก็จะมีโอกาสในสิ่งดีๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นด้วยเช่นเดียวกันครับอาทิตย์อยู่ในเรือนการเงินอาทิตย์อยู่ในเรือนพฤหัสราศีมีนมีพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนเท่ากับว่านะครับจะมีการเกื้อกูลเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันส่งผลอิทธิพลด้านบวกบวกส่งผลอิทธิพลด้านดีๆให้กับชาวราศีกุมอย่างเต็มที่เลยทีเดียวครับและยิ่งหลังจากวันที่ แปด เมษายนด้วยแล้วนะครับนี่ก็คือพูดให้เห็นภาพก่อนในช่วงของเดือนหน้านิดนึงครับเพื่อสปอยว่าในเดือนหน้ายิ่งกว่านี้อีกมหาศาลเลยทีเดียวครับในความสำเร็จของชาวราศีกุมเพราะว่าพฤหัสจะกลายเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินการเงินเป็นเกษตรยิ่งอยู่กันกับอาทิตย์ที่ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชแล้วด้วยแล้วก็เรียกได้ว่ามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นแล้วละครับในช่วงเวลานั้นฉะนั้นอดทนรอไว้นิดนะครับยิ่งในเดือนของเมษายนยิ่งปังกว่านี้แน่นอนยิ่งดีกว่านี้แน่นอนเพราะดาวพฤหัสก็ให้คุณหลุดออกมาจากความเป็นนิจแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่สำคัญที่สุดของชาวราศีกุมจะมาถึงแล้วก็คือในช่วงเดือนเมษายนโดยเฉพาะหลังจากวันที่ แปด เมษาเป็นต้นไปนั่นเองเฝ้ารอลุ้นรอได้เลยทีเดียวครับในช่วงจังหวะนั้นด้านการเงินของคุณจะประสบความสำเร็จและก็มั่นคงได้สูงมากๆเลยล่ะครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีกุมกันบ้างนะครับต้องบอกว่านะครับจังหวะที่ดีของคุณก็มาถึงแล้วเช่นเดียวกันครับความรักของคุณก็เช่นเดียวกันจะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับดาวอาทิตย์คือดาวเจ้าเรือนความรักของชาวราศีกุมนะครับในช่วงตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ามีนาคมมากุมลัคนาของคุณนะครับแม้ว่าได้ตำแหน่งเป็นเพียงแค่ปลาแต่ว่าอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ติดตำแหน่งองค์เกณฑ์นะครับฉะนั้นครับอาทิตย์ที่เป็นองค์เกณฑ์ให้คุณเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีกุมส่งผลทำให้ครับชาวราศีกุมมีความสำเร็จก่อเกิดขึ้นมาส่งผลทำให้ครับชาวราศีกุมในเรื่องความรักประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับเพราะว่าอาทิตย์นะครับอยู่คู่กันกับดาวพฤหัสเป็นคู่มิตรกันอีกครับถ้าเกิดใครนะครับคิดอยากจะต่อยอดความรักให้พัฒนาความสัมพันธ์แล้วล่ะก็ช่วงจังหวะนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีเลยทีเดียวครับที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้คู่รักคนที่ถูกใจเข้ามาสู่ชีวิตของคุณนะครับแต่ความสุขนั้นอาจจะปนทุกข์นิดๆนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวความรักอีกดวงหนึ่งครับยังคงอยู่ในเรือนเสาเสากับศุกร์นะครับเป็นอิทธิพลที่เรียกว่าเบียดเบียนกันอยู่ส่งผลทำให้ชาวราศีกุมนะครับยังมีอุปสรรคเกี่ยวกับความรักในเรื่องราวของความรู้สึกห ลึกๆภายในจิตใจที่ยังรู้สึกนอยๆเครียดๆอยู่นั่นเองครับถึงแม้ว่าภาพรวมของความรักจะดีก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าความรักของคุณนะครับก็ยังเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าสุขแล้วก็ปนทุกข์กันไปนะครับซึ่งถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับการช่วยเหลือจากคู่ครองแล้วแล้วก็คุณลุ้นได้นะครับหลังจากวันที่สิบห้ามีนาคมเวลาตีสองนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีเพราะช่วงจังหวะนั้นอาทิตย์จะยกจากเรือนกุมเข้าไปสู่ในเรือนมีนนะครับพ้นจากความเป็นประนะครับเข้าไปอยู่ในเรือนมีนได้ตำแหน่งเป็นอุจจาวิราชนะครับหรือตำแหน่งที่ก่อนขึ้นจะเป็นมหาอุดในราศีเมษนั่นเองฉะนั้นนะครับอาทิตย์ณตำแหน่งของราศีมีนนะครับคืออาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของพฤหัสก็ยังส่งผลด้านบวกให้คุณแก่ชาวราศีกุมเป็นอย่างดีอีกอยู่ดีแหละครับแล้วก็เราบอกว่านะครับกระดุมพระหรือเรือนการเงินของคุณนะครับก็มีอาทิตย์เข้ามาอยู่หรือเรียกว่าปัตตนิหรือคู่ครองเข้ามาอยู่แบบนี้ส่งผลทำให้ถ้าเกิดใครคาดหวังเกี่ยวกับความสำเร็จด้านการเงินของคู่รักก็จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีครับคู่รักของคุณหรือใครคาดหวังเงินช่วยเหลือจากความรักหรือคู่รักของคุณก็จะได้รับผลประโยชน์และก็ความสำเร็จจากคู่รักของคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรียกได้ว่านะครับในเดือนนี้ของคุณในเรื่องความรักก็ถือว่าเป็นจุดที่ลงตัวเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีกุมในเดือนมีนาคมนี้นั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนมีนานะครับต้องบอกว่าในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีมากๆเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีกุมโดยเฉพาะหลังจากวันที่สามสิบมีนาเมื่อราหูของคุณหลุดพ้นสักทีจากตำแหน่งที่เสียอย่างนิดแล้วก็เข้ามาเป็นตำแหน่งเทวีโชคเกิดขึ้นนั่นเองครับทำให้ชาวราศีกุมมีความเข้มแข็งขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นจิตใจของคุณจะแน่วแน่มากขึ้นอุปสรรคต่างๆเริ่มคลี่คลายปัญหาต่างๆเริ่มถอยห่างขึ้นนะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยทีเดียวครับสำหรับดาวการเงินนะครับก็ยังดีอยู่เพราะฉะนั้นการเงินก็ยังคงที่การงานอาจจะเป็นอุปสรรคบ้างนะครับอาจจะมีรูปแบบของการงานที่ต้องแก้ไขฝ่าฟันแล้วก็มีรูปแบบงานที่จะต้องเหนื่อยนิดนึงแต่ก็สุดท้ายก็สามารถฝ่าฟันแล้วก็สร้างโอกาสที่ดีๆให้กับการงานและก็ความสำเร็จให้กับการงานเกิดขึ้นได้อยู่ดีแหละครับฉะนั้นบอกได้เลยครับว่าในเดือนมีนาคมนี้สำหรับชาวราศีกุมยังถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนี้นะครับต้องบอกว่ามันดีจริงๆในจังหวะที่พระราหูของคุณหลุดจากความเป็นนิจแล้วนั่นเองครับแล้วมาพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับต้องบอกว่าในเดือนหน้าจะดีกว่านี้อีกเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับชาวราศีกุมคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับ ปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ